สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูโยมีหนึ่งบทเพลงมาฝากเด็กๆค่ะ เอ๊ะแต่ว่าจะเป็นเพลงอะไรนะ อยากรู้หรือยัง ถ้ารู้แล้วเด็กๆทุกคนนะคะ ลุกขึ้น มาค่ะ แล้วก็เต้นไปพร้อมกับคุณครูโยนะคะ อ่ะเตรียมตัว อ่ะใส่เอวค่ะ ใส่เอวเยอะๆ
ติ๊กติ๊กติ๊กเสียงนาฬิกาเดิน กลิ้งกลิ้งกลิ้งเสียงนาฬิกาปลุก ปลุกแล้วก็ต้องลุก ปลุกแล้วก็ต้องลุก อาบน้ำแต่งตัวรีบไปโรงเรียน ติ๊กติ๊กติ๊กนาฬิกาบอกเวลา ติ๊กติ๊กติ๊กเราทำงานคู่เวลาแปดนาฬิกาเก้านาฬิกาสิบนาฬิกาเราต้องรู้ว่าต้องทำอะไร เรารู้ได้ด้วยนาฬิกา ติ๊กติ๊กติ๊กกลิ้งกลิ้งกลิ้ง
อ่าเป็นไงคะ เพลงนาฬิกานั่นเอง สนุกไหมคะเด็กๆ ถ้าสนุกแล้วเด็กๆสามารถฝึกเต้นได้นะคะ อ่าวันนี้คุณครูโยขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ก็มาพบกับครูแอ๋วนะคะ เด็กๆคิดว่าคุณครูใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ย เด็กๆคิดว่าเป็นวันอะไรคะ อ่าวันจันทร์สีเหลืองใช่ไหมคะ วันแรกของสัปดาห์นั่นเองค่ะ แล้วเมื่อสักครู่เด็กๆได้เต้นเพลงอะไรไปนะกับคุณครูโย เพลงอะไรนะคะเด็กๆ เพลงนาฬิกาใช่ไหมคะ แล้ววันนี้เด็กๆคิดว่าสัปดาห์นี้คุณครูจะสอนเรื่องหน่วยอะไรคะเด็กๆ หน่วยอะไรนะติ๊กตอกติ๊กตอกหน่วยนาฬิกานั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูจะสอนเด็กๆเรื่องนาฬิกาหลากหลายชนิดนะคะอ่าเด็กๆคะก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ หยิบกระดาษ เอ สี่ ขึ้นมานะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ นาฬิกาที่บ้านตัวเองนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นเป็นนาฬิกาอะไร เด็กๆสามารถวาดรูปนะคะ วาดรูปบนกระดาษ เอ สี่ นะคะ เอ๊ะคุณครูอยากรู้แล้วว่าที่บ้านเด็กๆมีนาฬิกาอะไร อ่าถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปวาดรูปด้วยกันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวมาวาด เรามาวาดรูปนาฬิกาพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ดูซินาฬิกาของเด็กๆจะเป็นยังไง เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆทายนะคะว่าคุณครูวาดนาฬิกาของคุณครูเป็นยังไงนะคะ เด็กๆวาดรูปเสร็จแล้ว อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ แทนอ่าเด็กๆคะเด็กๆคิดว่าคุณครูวาดรูปอะไรคะนาฬิกาอะไรเอ่ยนาฬิกาข้อมือนั่นเองค่ะเพราะว่าคุณครูใส่นาฬิกาอะไรคะเด็กๆนาฬิกาข้อมือนั่นเองค่ะแล้วที่บ้านเด็กๆล่ะคะเด็กๆวาดนาฬิการูปภาพอะไรเอ่ยอย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปรู้จักนาฬิกาที่หลากหลายชนิดเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆเห็นไหมคะ นาฬิกาของคุณครูประเภทนาฬิกาของคุณครูมีเยอะแยะมากมายเลย เด็กๆรู้จักแค่ว่านาฬิกาใช่ไหมคะ แต่เด็กๆยังไม่รู้จักประเภทนาฬิกาเลยอ่าก่อนอื่นนะคะ อันนี้เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เขาเรียกว่านาฬิกาอะไรเอ่ย นาฬิกาอะไรคะเด็กๆ นาฬิกาทรายนั่นเองค่ะ นี่เห็นไหมคะ นาฬิกาทรายก็จะมีรูปร่างเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีทรายอยู่ข้างในนะคะอ่าต่อไปนะคะ โอ้โห ใหญ่มากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าเป็นนาฬิกาอะไรเอ่ย เขาเรียกว่านาฬิกาแขวนนั่นเองนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ นาฬิกาแขวนนะคะอ่าเขาก็เอาไปแขวนไว้ตามที่บ้านใช่ไหมคะ หรือตามที่เสานะคะ เอาตั้งโต๊ะได้ไหมคะเด็กๆอ่าตั้งโต๊ะไม่ได้นะคะ เพราะว่าอ่าเป็นนาฬิกาแขวนนั่นเองค่ะ อ่าต่อไป นาฬิกาเหมือนกัน แต่เขาเรียกว่านาฬิกาอะไรคะเด็กๆ นาฬิกาข้อมือนั่นเองค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ นาฬิกาข้อมือนะคะ เอ๊ะเราใส่ยังไงคะเด็กๆ เอาไปแขวนโชว์ได้ไหมคะอ่าไม่ได้นะคะ นาฬิกาประเภทนี้เขาไว้ใส่อะไรคะ ใส่ข้ออะไรคะ ข้อมือนั่นเองค่ะ นี่ใส่แบบนี้นะคะ เขาเรียกว่านาฬิกาข้อมือนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะอ่าสามารถตั้งโต๊ะได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเสียงอะไรนะกริ๊งกริ๊งกิ้งกิ้งแสดงว่ามันเป็นนาฬิกาอะไรคะเด็กๆอ่าประเภทของนาฬิกาชนิดนี้ก็จะเป็นนาฬินาฬิกาปลุกนั่นเองค่ะอ่าปลุกให้เราไปโรงเรียนนะคะ ปลุกให้เราไปตื่นไปทำงานได้นะคะ ก็จะมีเสียงนาฬิกานะคะอ่าก็จะมีเสียงนาฬิกาอ่านาฬิกาเหมือนกันแต่เหมือนกันไหมคะ นาฬิกาปลุกกับนาฬิกาแขวนเหมือนกันไหมคะเด็กๆอ่าไม่เหมือนกันนะคะ นาฬิกาปลุกก็จะมีอะไรคะ มีอะไรออกมานะ มีเสียงออกมาใช่ไหมคะ แต่นาฬิกาแขวนเนี่ยมีเสียงไหมคะเด็กๆ ไม่มี แล้วนาฬิกาข้อมือล่ะคะ ปลุกเราได้ไหมคะอ่าปลุกไม่ได้นะคะ มีไว้ดูแล้วก็บอกเวลาเรานั่นเองค่ะอ่าแล้ววันนี้นะคะ เด็กๆได้รู้จักนาฬิกาอะไรบ้างคะเด็กๆอ่ามีทบทวนอีกหนึ่งรอบค่ะ นาฬิกาทรายนะคะ อันนี้เขาเรียกว่านาฬิกาอะไรคะ นาฬิกาแขวนนะคะ ที่สามค่ะเด็กๆนาฬิกาอะไรคะนาฬิกาข้อมือค่ะ ที่สี่ค่ะประเภทที่สี่ก็คือนาฬิกาอะไรนะ อ่านาฬิกาปลุกนั่นเองค่ะเด็กๆอ่าวันนี้นะคะคุณครูเอานาฬิกามาให้เด็กๆดูมีกี่ประเภทคะเท่าไหร่คะเด็กๆอ่าสี่ประเภทนั่นเองค่ะ อ่าแล้ววันนี้นะคะคุณครูก็สอนเด็กๆเรื่องอะไรนะคะอ่าประเภทของนาฬิกามีหลากหลายชนิดใช่ไหมคะแล้ววันนี้นะคะคุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ